นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและผู้นำเหล่าทัพร่วมประชุมเกี่ยวกับการที่องค์การบริหารการบินอวกาศแห่งชาติหรือองค์การนาซ่าจะขอใช้พื้นที่สนามบินอู่ตะเภาจังหวัดระยองซึ่งพลเรือเอกสุรศักดิ์รุ่นเริงรมผู้บัญชาการทหารเรือก็กล่าวก่อนเข้าร่วมการประชุมนะคะว่าต้องรอฟังรายละเอียดการหารือถึงความชัดเจนจากนายกรัฐมนตรีก่อนแต่โดยหลักการการขออนุญาตใช้พื้นที่สนามบินอู่ตะเภาของทางการสหรัฐอเมริกาก็เป็นไปตามขั้นตอนค่ะและประเทศผู้ขอใช้ก็ได้แจ้งไปยังประเทศอื่นๆให้รับทราบแล้วและยังไม่มีประเทศใดท้วงติงทั้งเรื่องของการขอใช้พื้นที่ในด้านมนุษยธรรมการรับมือภัยพิบัติและการตรวจสภาพอากาศขององค์การนาซ่าทั้งนี้ต้องทำความเข้าใจกับประเทศเพื่อนบ้านถึงวัตถุประสงค์ของการเข้ามาใช้พื้นที่ ส่วนการรักษาความปลอดภัยในการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่ที่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีนะคะพลตำรวจตรีจำนงรัตนกุลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีก็เปิดเผยค่ะว่าตำรวจได้ใช้กำลังเพื่อการรักษาความปลอดภัยทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อย นายค่ะทั้งที่โรงแรม Royal Cliff Beach Resort ซึ่งเป็นสถานที่จัดการประชุมรวมถึงที่ท่าเรือแหลมฉบังอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะคะที่นายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปปฏิบัติภารกิจในวันนี้ซึ่งจากข่าวเบื้องต้นก็จะมีกลุ่มมวลชนเดินทางไปให้กำลังใจและกลุ่มผู้เดือดร้อนเข้ายื่นหนังสือต่อนายกรัฐมนตรีซึ่งเจ้าหน้าที่ได้เตรียมความพร้อมกำลังตำรวจชุดควบคุมฝูงชนไว้รับสถานการณ์แล้วทางนี้ก็มั่นใจค่ะว่าจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้